พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเปิดเผยภายหลังการเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยมากเพราะเศรษฐกิจของเราพึ่งพาการส่งออกและการท่องเที่ยวมากดังนั้นเราจะต้องมีการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่และพัฒนาให้เกิดการลงทุนใหม่ในประเทศรวมทั้งการพัฒนาโครงการขนาดใหญ่ที่ขณะนี้อยู่ระหว่างการผลักดันเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี แต่ในอนาคตเราก็ต้องหาโครงการขนาดใหญ่ในการลงทุนตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ทั้งนี้นโยบาย อี อี ซี ใช้เวลาในการลงทุนและก่อสร้างโครงการต่างๆซึ่งก็เริ่มมา ห้า ปีแล้วซึ่งในอีกระยะหนึ่งเมื่อโครงการ อี อี ซี สำเร็จก็ต้องหาโครงการใหม่เช่นโครงการสะพานเศรษฐกิจภาคใต้หรือแลนด์บริดจ์ที่จะเชื่อมระหว่างทะเลภาคตะวันตกและภาคตะวันออกระหว่างทะเลอันดามันกับอ่าวไทยในพื้นที่ภาคใต้โครงการนี้กำลังพิจารณาว่าควรจะมีหรือไม่ก็ให้ไปศึกษาความเหมาะสมและความเป็นไปได้ นายกรัฐมนตรียังกล่าวต่ออีกนะครับทุกอย่างใช้เวลาในการก่อสร้าง อี อี ซี เริ่มมา ห้า ปีแล้วก็ไปได้ระยะหนึ่งก็ต้องหาโครงการใหม่เรากำลังดูว่าจะเชื่อมตะวันตกและตะวันออกได้อย่างไรควรจะมีไหมเรื่องของแลนด์บริดจ์กำลังให้แนวทางไปศึกษากันอยู่ผมคิดว่าก็จะช่วยเศรษฐกิจในระยะยาวได้ในต่อไปการขนส่งข้ามตะวันตกและตะวันออกอ่าวไทยกับอันดามันท่าเรือต่างๆต้องพัฒนาทั้งหมดอยู่ในยุทธศาสตร์ชาติต้องเดินต่อไปขั้นตอนการศึกษาขั้นตอนการลงทุนเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจไทยในระยะยาวได้พลเอกประยุทธ์กล่าวนายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่านายกรัฐมนตรีได้สั่งการในครม.ว่าให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปศึกษาในเรื่องโครงการขนาดใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งดำเนินการในลักษณะเดียวกับโครงการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษในพื้นที่ต่างๆทั้งนี้ต้องคิดแผนรองรับทั้งหมดเพื่อเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจใหม่ของรัฐบาลซึ่งต้องดูในส่วนของพื้นที่เศรษฐกิจภาคใต้ก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปศึกษาให้ครบทุกด้านทั้งในเรื่องของการพัฒนาท่าเรือโลจิสติกและระบบรางที่เชื่อมโยงทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกหรือโครงการที่เป็นโครงการลงทุนขนาดใหญ่อื่นๆให้ไปศึกษาแล้วนำกลับมารายงานให้นายกรัฐมนตรีรับทราบอีกครั้งหนึ่ง รายงานข่าวยังระบุว่าโครงการแลนด์บริดจ์ภาคใต้ของไทยเป็นโครงการที่มีการผลักดันมาหลายรัฐบาลโดยความคืบหน้าล่าสุดนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ผลักดันโครงการแลนด์บริดจ์โดยได้งบประมาณในการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการซึ่งแยกเป็นสามส่วนคือ หนึ่ง การพัฒนาท่าเรือน้ำลึกสองฝั่งทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามันโดยพัฒนาท่าเรือน้ำลึกระนองและพัฒนาท่าเรือน้ำลึกชุมพร สอง การพัฒนาทางหลวงและมอเตอร์เวย์เชื่อมระหว่างจังหวัดระนอง จังหวัดชุมพร สาม การพัฒนารถไฟทางคู่สายใหม่เชื่อมระหว่างจังหวัดระนองและจังหวัดชุมพร ระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร โดยกระทรวงคมนาคมได้รับงบประมาณในการศึกษาแล้ว โดยมีความคาดหวังว่าโครงการนี้จะทำให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจต่อเนื่อง ทั้งธุรกิจโลจิสติกส์และธุรกิจต่อเนื่องอีกมากมายขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ